สมลาวเอามาอวดอยู่ดอกเบิ่งส่ง ผมบ่ได้แวะหม่องนี้เนาะ ก็เลยบ่ฮู้
ย่างเบิ่งเด้อโจ ย่างเข้าไปเบิ่ง
โอ้ เข้าเบิ่งอยู่
เรียกพี่
โอ้ย เบิ่งลาวปลูกพริกไว้พี่น้อง
นี่ นี่มาลองพี่
ป๊าดโธ่ งามหลายหลายพี่น้อง
เดือน ไอ้ ตอนมื้อฝนตกเลยโจ
เออ
ตอนมื้อฝนตก
อย่าเพิ่งไป อันนี้ยังนี่
อันนี้กระเทียม
กระเทียม
จ้ะ กระเทียม
ป๊าด พี่น้อง
กระเทียมกับหอมบัวน่ะ
ข้าวหอมบัว
อันนี้
นี่ครับ
มีพริก
ลาวก็ปลูกอยู่ใกล้ๆเฮือนเลยพี่น้อง ลาวดูแลง่ายๆ ถ้าพุ่นข้าวโพดพี่น้องเบิ่ง นั่นเฮือนลาวครับ ป๊าด พี่น้อง
นี่น่ะ เชีย
บักเชีย
ตัดขึ้นมันออกโชว์ มันจะเป็นราให้แดดส่องขึ้นใต้ มันน่ะโชว์
เออ
แดดบ่ฮ้อนหรอก
พี่น้อง
เป็นเชื้อรา
จะมางามแท้
เบิ่งพริกโจ
เออ เบิ่งพริกก่อน เดี๋ยวเบิ่งพริกก่อน นำเราไป
พริกก่อน พริกก่อน
ป๊าด พี่น้อง
มีหมากด้วยโจ
หมาก
บ่ทันถึง 2 เดือนแล้วเนี่ย งามหลาย
งามเนาะ
จ้ะ
พ่อได้
เพราะว่าปลูก
กินพ่อได้เก็บขายเนาะ
เดือนก่อน เดือนธันวา เดือนพฤษภาติ
เออ
นั่นละ ปลูกเดือนนั่นละ ปลายเดือน อันนี้มันหลังวันที่ 1 ที่ 2 น่ะ ปลูกนั่นน่ะ
ครับ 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 วันที่ 1 ที่ 2
เดือน
มันบ่ทันถึง 2 เดือนอยู่
บ่ บ่พี่น้อง ยังบ่ถึงนะ แต่ว่าดีหลาย
บ่ทันถึง 2 เดือนพะนะ
ปลูกพริกบ่ค่อยดีจังซี่จักเทื่อ โอ้ งามหลาย
งามหลายเนาะ อากาศมันดีไง
จ้ะ
มันบ่ฮ้อน มันหนาว มันเย็น สบายสบาย น้ำหมอกก็ลงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
เบิ่งเลยพุ่นนะครับ
อันนั้นหมากแฟงน่ะ
หมากแฟงบ่ อุ้ย พี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่ง
กำลังอัน เอาหอมมันยังออกให้ มันขาวเสีย
นี่พี่น้อง
ดีหลายน่ะ หมากพริกน่ะ
เป็นสวนผัก สวนพืชผลผลไม้ สวนผสมพี่น้อง ปลูกหลากหลายอย่างพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีหยังแน่
ของหน่อย
ว่าฟังดู ปลูกหยังแน่อยู่ในนี่ มีจักอย่าง มีจักอย่าง
นี่ อ้อมมา อ้อมมา โจ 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 เบิ่ง บ่เคยเห็นหมากพริกนะ
โอ้ย มันคืองามแต่พี่น้อง หมากพริกครับ งามหลายพี่น้อง
นี่ละ 2 เดือนแล้วน่ะ หมากพริกน่ะ ยังบ่ถึง โอ้ บ่ถึง 2 เดือนน่ะ
พี่น้องเบิ่ง
ก่อนหมากพริกหลาย เออ ปีน่ะ
เออ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเฮาครับ ขอบคุณครับ
ขนาดเก็บไปเพิ่นมื้อนั้น 2 โลน่ะ ไปเพิ่นใส่งาน
เออ
แต่ว่ามันยังบ่แก่ดีดอก
บรรยากาศ
ยังบ่นั่นดอก เก็บไป นี่หมาก
ครับ
หมากอีน่ะ
ใส่หมากอื้อ นี่เตี้ย งามให้ป้าด ข้าวโพดพี่น้อง
ข้าวโพดยังบ่ถึง 2 เดือนน่ะโจ
เออ
เนี่ย
ข้าวโพดบ่ทันถึง 2 เดือน ให้ว่าปลูกพร้อมพริกตัวนี้
นี่
ปลูกพร้อมๆกันเนาะ
ซุ้มนั่นอันสามสอมแซมนี่น่ะ
โอ้ เตี้ย
เนี่ย ตามที่หลักมันน่ะ ที่แรกอะ เริ่มแรกอะ ปลูกตอนมื้อฝนตก นั่นโลดอ่ะ นั่นน่ะ
ครับ โอ้ย พี่น้อง นี่ นี่ งามหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ ปลูกพืชผักผลไม้
นี่ปลูกข้าวโพดไว้ใหม่ รุ่นใหม่รุ่นน้อย สับกับมะเขือไว้นะ
มะเขือพันธุ์อันเก่าแม่นบ่นี่
มะเขือจ้า พันธุ์เก่า ตอนนั้นล่ะนะ
ตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นบ่แต่งมัน
ครับ
เริ่มแต่ง
เริ่มแต่งแล้ว โอ้
มันใส่บ่ได้
เด้อ โอ้โถ ป่าข้าวโพดพี่น้องเอ้ย งามหลาย
เบิ่งฝักอะ งามหลายโจนะ
งามให้ โอ้ งามเนาะ งามมากเลยพี่น้อง มือผมพี่น้อง งามงาม
เนี่ย
นี่นั่นอึ้งตึง
สับไว้อะ
หมากอื้อพ่อมันเถอะ
ข้าวโพด ข้าวโพดมันบ่เกิดดี ฝนเครือมันหลาย
นี่ อื้อพี่น้อง
ฝนเครือมันหลาย แบบนี้มันได้เอามาซ่อมแซมใหม่เบิดเดี๋ยวนี้เนี่ย มันลืม 2 เดือนมันบ่เป็นหมากดอก
โอ้
ข้าวโพด
โอ้ งามหลายให้ ถ้าพี่ก็เป็น อันนี้แหละครับพี่น้อง
เดี๋ยว ปลูกมันบ่เกิดอะโจ มันบ่ปลูกหมากแตงหมากหยังสับไว้นะ โจ หมากแตงหนูกำลังเปลี่ยน นี่แหละ ปลูกหมากหนูไว้นำ
หมากม่วงเก่าห่อมันเถอะ
พันธุ์ใหม่
พันธุ์ใหม่ติ
พันธุ์นั้น ของอันสอนแดงน่ะ
ครับ โอ้
มันก็สอนแดงนะ
อู้ก็สอนแดงว่าซั่น ครับ
มันบ่เกิดเด้ ก็ต้องเอาอันนี้มาแทน
ครับ
แตงโจ เก็บไปได้เที่ยนึงอะ โจปลูกสองเดียวโจ เก็บกินได้โจเถอะ
เออ
เนี่ย โอ้ เก็บกินได้โจ
บ่ บ่
แตง แตงกวา
แตงกวาใส่
นี่เด้ พันธุ์สอนแดงเนี่ย
พันธุ์สอนแดง
เอา แตงกวาน้อย
แตงกวาน้อยพี่น้อง แตงกวาน้อยพี่น้อง โอ้ งามหลายพี่น้อง
กินเอาเลย
กินได้บ่นี่
กินได้
กินได้บ่ มันฉีดยาแล้วนานแล้วเนาะ
จ้ะ
เพื่อจะกินให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกันพี่น้อง กินแตงสอนแดงพี่น้อง กินใส่ป่าข้าวโพดพี่น้อง
ใส่น้ำเพื่อนรั้วน่ะ มื้อนั้นมันบ่ทันได้มีหมากน่ะโจ ไว้ อันนี้พอได้กินกันดอกน่ะ คุ้มค่าได้โจ ปลูกถึงไว้ก็ได้
ครับ
ได้กินได้หยังไปนำ เพราะว่าบ่ได้ซื้อได้หยังก็
เออ
อันนี้มะเขือ ครับ มะเขือมันพอดีเลย ปลูกข้าวโพดสับ เห็นบ่ ต้นข้าวโพดน้อยๆ
เห็นอยู่
สับไว้
อ๋อ พี่น้อง งามเลยให้ได้ใจให้ ข้าวโพดตัวเนาะ
ข้าวโพดสมบูรณ์ดีหลายน่ะ
สมบูรณ์ครับ
บ่มีบ้งหรอก ขายง่ายถ้าเป็นแบบเสีย
เนี่ย
จ้ะ ไปใส่เพิ่นก็ซื้อกินนำ
เนี่ย
ถ้า
ข้าวโพด อันยังข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวเหนียวเบิด
ข้าวเหนียวเบิดเลย มันหวานเนาะ
จ้ะ
หวานหอมนุ่ม อุ้ย เหลือใจหลายพี่น้องเอ้ย เกษตรกรดีเด่นบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ เป็นการปลูกพืชผักผลไม้ นำเฮือนนำซาน ใกล้ๆ ดูแลง่าย
เจ้าของมันน้อย
ก็มีปลูกข้าวโพด ปลูกหมากอึ หยังอีก ปลูกหมากแตง
ฟักทอง
ฟักทอง
ปลูกขึ้นไว้ ผสมผสานกันอยู่นี่
ผสมผสาน
น้อย
หมากพริก
โจเบิ่งนี่มันน่ะ
หอม ยังนี่
ผัก
ผักยัง
เนี่ย ซื้อมาปลูกต้นละบาทอ่ะ
ต้นละบาทตินี่
ต้นละบาทซื้อมา
อ๋อ คือหยังวะ
อันนี้ผักกาด
คะน้า ดอก ผักกาดดอก
ผักกาดดอก
พี่น้อง ผักกาดดอกครับ งามงามพี่น้อง
กะหล่ำดอกน่ะ
เออ กะหล่ำดอกว่ะ
อันนี้กะหล่ำ
พี่นะครับ ปี โอ้ นะ คุณครับ นี่พี่น้อง ทอดใส่ไก่ ขั่วใส่ปลา
อันนี้ผักกาด
ได้ทุกอย่างพี่น้องนะพี่น้อง
ผักกาดพันหนัก ผักกาดห่อพันหนัก
ผักกาดห่อพันหนักพะนะ
อันนี้มะเขือเขีย มะเขือเทศไง เขีย
ครับ ครับ พวงไง ครับ ครับ ครับ
เนี่ย
โอ้ งามเลยฮะ เฮ็ดฮั้วใส่
เฮ็ดกันไว้ กันมันล้ม
กันล้ม กัน
บ่ให้มัน
บ่ให้มันพาดพิงอ้อมฮั้วอ้อมฮาวมา บ่ให้แขนมันยื่นออกมาไกล
ถ้าเป็นเฮ็ดอัน ลาวเฮ็ดหยังให้มันขึ้น มันก็ขึ้นนำลาวดีแล้วนะ เอาคัดขึ้นนะ เอาต้นนั้นพอเคย เพราะว่าเคยเฮ็ดน่ะ
เต้
มะเขือพวงน่ะ เขือพวงไงน่ะ
เต้
เด็ดของใต้มันออกเด้อโจ
ครับ ครับ ครับ
ให้มันนั่นอากาศแดดอันส่องของใต้ คันบ่ซั่นน่ะ มันเปียกแล้วแดดมันส่องของใต้มันแล้วเป็นนั่น
เต้
เป็นเชื้อรา เป็นหยัง อ๋อ มันเป็นหมาก
ครับ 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 ครับ
มึงว่ามันเริ่มเป็นหมากเป็นดอกเด้อโจพ่อ
เออ เออ
นี่เราปลูกกันบ่ทันพอ 2 เดือนดอก
ครับ ครับ
พวกผักพวกหยังหมู่น่ะ
งามหลายให้ โอ้ พี่น้อง เบี้ยผักยังไงแม่เนี่ย
อันนี้ผักกาดห่อพันเบาดอกเนี่ย บ้านถึงไว้เทียบไว้กับไปเพาะน่ะ
เออ ผักกาดห่อพันเบา
น้อยก็เฮ็ดเป็นซี่ด้วยโจ
ที่น้อยทำแบบนี้
จ้ะ ก็ต้องปลูกสลับซับซ้อนกันแบบนี้ด้วยพ่อ พวกหอมพวกหยังก็ปลูกสลับใส่
ครับ
กำลังจะเป็นหัวแล้วน่ะ
เออ
มันยังบ่ทันถึง 2 เดือนนะ
ครับ ครับ
เดือนมันน่ะ
เออ ครับ
ครบ 2 เดือนกว่าก็คือว่าปลูกแล้วเป็นหัวแล้วล่ะ
ครับผม
กำลังหัวแดงแล้ว
เออ
กระเทียมอ่ะ
ครับ เอาละแม่ หวัดดีท่านผู้ชมแน่บัดนี้
จ้า
ก็หวัดดี ก็เอามือขึ้นตัวเนาะ เออ เอานั่นออก
สวัสดีเด้อพี่น้อง
อวยพรปีใหม่นำแน่
ปีใหม่ให้สบายดีทุกคนเด้อพะนะ
เออ ครับ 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 ปีใหม่
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ ในการเฮ็ดพืชผักสวนครัวปลูกหลากหลายหลายอย่างครับ เฮ็ดให้ร่ำๆ รวยๆ พี่น้องเอ้ย ปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำๆ รวยๆ ทุกคนทุกคนเด้อ สาธุ
จ้า อยู่ดีสบายกันทุกคน ปีใหม่แล้วบัดน่ะ คุณพระคุณเจ้ารักษา
ครับ เออ ครับ ครับ
จ้า อันนี้อันต้นนั้นน่ะเด้อจู